สวัสดีครับ จากร้านกงจักรการเกษตรเลิงนกทานะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ สิบห้า มกราคมอ่าหกเก้านะครับผมก็ มีลูกค้าขาประจำนะครับ เหมือนเดิมนะครับ รถไถไทยประดิษฐ์อำนาจเจริญนะครับ รถไถไทยประดิษฐ์อำนาจเจริญนะครับ ได้ โทรมาสั่งซื้อนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลคูโบต้านะครับ อ่าสิบห้า แรงนะครับ รุ่นมอเตอร์สตาร์ทแล้วก็ คาวาม่านะครับ สิบห้า แรงรุ่นติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับสองเครื่องนะครับนะครับ เดี๋ยวเตรียมจัดส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยว มาแกะเครื่องลองเครื่องให้ลูกค้ากันนะครับผม นะครับ เดี๋ยวก็จะลอง ทั้งสองเครื่องนะครับ อ่าแกะออกมาทั้งสองเครื่องพร้อมกันนะครับ เครื่องแรกก็เป็นคาวาม่านะครับ สิบห้าแรงนะครับ ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจพร้อมสายขั้วบวกขั้วลบนะครับ นะครับ คาวาม่าก็รับประกันสองปีนะครับ ผลิตในประเทศไทยนะครับผม ส่วนคูโบต้านี่ก็รับประกันสามปีนะครับ อ่านี่นะครับคาวาม่านะครับ สิบห้าแรงนะครับ ติดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจครับ แพ็คสินค้ามาอย่างดีนะครับ เดี๋ยวก็แกะ นะครับ ลองเครื่องกันนะครับ ตอนนี้ก็จะเติมน้ำมันเครื่องมันดีเซลให้เรียบร้อยนะครับ ก็ขายดีทั้งสองรุ่นนะครับ ทั้งคาวาม่าทั้งคูโบต้านะครับ นะครับ ตัวนี้เป็นชุด ไดสตาร์ทนะครับ มอเตอร์สตาร์ท สายขั้วบวกขั้วลบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นมูเล่ใหญ่ทั้งข้างนะครับตัวนี้ ชุดไดสตาร์ทก็มีขายนะครับผม ก็หนึ่งชุดหนึ่งก็ หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ ชุดไดสตาร์ท ถ้าลูกค้ามีรุ่น ที่ละที่บ้านมีรุ่นมือหมุนนะครับ เอาไปเอาไปใส่ได้นะครับ ราคาหนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ ชุดไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจ ครบชุดนะครับ พร้อมสายขั้วบวกขั้วลบนะครับ พร้อมมูเล่ใหญ่นะครับ นะครับ พร้อมมูเล่ตัวนี้ด้วยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับ ไดสตาร์ทสวิตช์กุญแจนะครับ รับประกันสองปีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเบอร์ service นะครับ เติมผงกันสนิมให้ด้วยนะครับนะครับ ผงกันสนิมนะครับ เดี๋ยวเติมน้ำนะครับทีนี้เติมน้ำมันเครื่อง คาวาม่านี่ก็มีตั้งแต่โฉมนี้นะครับมีตั้งแต่ร้อย ร้อยสิบนะครับร้อยสิบร้อยยี่สิบ ร้อยสี่สิบร้อยห้าสิบห้า ร้อยแปดสิบนะครับ ส่วนราคาก็เดี๋ยวถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้นะครับ หรือทักมาทางเพจก็ได้เพจร้านกงจักรการเกษตรนะครับ YouTube เพจ Facebook ก็กงจักรการเกษตรนะครับเลิงนกทาครับ มีหน้าร้านนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับถ้าลูกค้าสนใจนะครับ เติมน้ำมันนะครับ เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวมาลองเครื่องกันครับผม คาวาม่าสิบห้าแรงนะครับ เตรียมส่งลูกค้าอำนาจเจริญครับ นะครับไฟหน้านะครับไฟหน้าจะออกมาพร้อมไฟหรี่ครับ โอเคครับนี่ก็ ลองเครื่องประมาณนี้ครับ เดี๋ยวก็ จะลองเครื่องนี้ต่อนะครับคูโบต้านะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับเดี๋ยวทางร้าน จะลองให้ ดูทั้งสองเครื่องนะครับ ทำเดี๋ยวตัดต่อทำเป็นสองคลิปนะครับตัวนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านสนใจนะครับเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ จะมีทั้ง คูโบต้าคาวาม่านะครับรุ่นไหนก็โทรสอบถามได้ครับที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับศูนย์ หก สอง เจ็ด ห้า สี่ ห้า หก หก ห้านะครับ ทางร้านจัดส่งได้ทั่วไทยเก็บเงินปลายทางนะครับ ประมาณนี้ครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ